สวัสดีครับนักเรียนครับให้นักเรียนนะฮะเปิดไปที่หน้า 61 ของเอกสารเล่มใหญ่ของเรานะครับ หน้า 61 วันนี้เราจะมาดูการเลื่อนขนานแบบง่ายๆนะฮะใช้เวลาไม่นานนะครับ นักเรียนดูตัวอย่างนี้นะฮะหน้า 61 เสร็จแล้วให้นักเรียนไปทำงานหน้า 63 นะครับ 2 ข้อเหมือนกับตัวอย่างเลยนะครับอ่ะ เรามาดูครับเบื้องต้นครูก็จะมี ตารางที่เป็น <coughs> พิกัดจุดให้นะครับ ตารางพิกัดจุดนะฮะแนวแกน x กับแกน y นะครับ แกน x จะเป็นแนวนอนนะครับนักเรียนแล้วก็แกน y จะเป็นแนวตั้งนะฮะเขียนกำกับไปก็ได้นะ อ่ะเรามาเริ่มอ่านโจทย์กันเลยครับ กำหนดส่วนของเส้นตรง AB ดังรูปนะฮะเส้นนี้นะฮะสีฟ้าตรงนี้นะครับ จงสร้างส่วนของเส้นตรง A พาม B พาม ที่ได้จากการเลื่อนขนานไปทางขวา 4 หน่วย และขึ้นบน 5 หน่วย และหาพิกัดของจุดยอดมุมของภาพที่เกิดจากการเลื่อนขนานนะครับA พาม B พามก็คือจุด A ที่เกิดขึ้นใหม่นะฮะจุดเดิมมันอยู่ตรงนี้นี่ จุดเวลาเราจะจุดให้เรานับตรงปลายนะครับ แล้วก็นับตรงจุดตัดของมันนะครับ นี่ตรงจุดตัดนี้คือปลายของมันนะฮะ นี่จุด A กับจุด B นะครับ เขาบอกว่าให้เลื่อนจุด A กับจุด B เนี่ย ไปทางขวานะครับ ไปทางขวา 4 หน่วยนะครับผม แล้วก็ขึ้นข้างบน 5 หน่วยนะครับ ขีดไว้ก็ได้กลัวลืม <coughs> เราก็ไปนับครับ ไปนับแต่ละจุดแบบนี้เลย เราก็ทำทีละจุดครับเริ่มต้นที่จุด A ครับนักเรียนดูนะช้าๆนะ เราเอาปากกาจิ้มที่จุด A ไว้ก่อนเลยมองเห็นไหม มองเห็นไหมจุด A เขาบอกว่าให้ ไปทางขวา 4 หน่วยให้นักเรียนนับจุดถัดไปครับ จุดถัดไปก็คือจุดตัดครับ จุดตัดคือตรงไหนคือพวกเนี้ยครับนี่ที่มันเป็นเส้นเครื่องหมายบวกแบบนี้ แบบนี้เรียกว่าจุดตัดให้พวกเรานับตรงนี้นะฮะเวลานับอ้าว เอาปากกาจิ้มที่จุด A ครับแบบนี้ก่อน แล้วนับไปทางขวา 4 หน่วยครับ เริ่มนับอันถัดไปนะครับ 1 2 3 4อ้าวค้างไว้ตรงเลข 4 ครับนี่ครูกากบาลให้ดูปากกาจิ้มไว้ตรงเลข 4 ก่อนนะ จากนั้นขึ้นบน 5 หน่วยครับ นับขึ้นไปข้างบนอีก 5 หน่วยครับ 1 2 3 4 5 นี่ได้ตรงนี้ครับ ตรงกับแกน y ที่เลข 8 ครับอ่ะเราก็ใส่จุดไว้ เราก็ใส่จุดไว้ครับ ปึ๊บตรงนี้นะฮะอันนี้คือ A พามครับที่เรานับมาเมื่อกี้เห็นไหมอีกทีนะ จุดเอาปากกาจิ้มไว้ที่จุด A ครับ นับไปทางขวา 4 1 2 3 4 แล้วนับขึ้นบน 1 2 3 4 5 นี่มันก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ นี่เราก็ได้ A prime แล้วครับ A prime คือตัว A ตัวใหม่ที่เกิดจากตัวเดิมโดยการเลื่อนขนานครับ แล้วจุด B ก็ทำเหมือนกันครับนักเรียน เอาปากกาจิ้มที่จุด B ไว้นะฮะ นับไปทางขวา 4 ครับ 1 2 3 4 จากนั้นนับขึ้นข้างบน 5 1 2 3 4 5 นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงเลข 2 ตรงนี้นะครับ เราก็จิ้มไว้ปั๊บ แล้วเราก็เขียนเลยครับ จุด B prime จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายครับ เราก็แค่ลากเส้นครับ ลากเส้นจาก A prime มายัง B prime ครับ ปึ้ง นี่ นักเรียนสังเกตครับ เส้น 2 เส้นนี้จะมีลักษณะเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มองดูดีๆ มันจะขนานกันด้วย ถ้าทำถูกมันจะต้องเป็นแบบเดิมแบบนี้นะ สมมติ AB อยู่แบบนี้ เวลาเลื่อนมันก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แค่มันอยู่ในตำแหน่งอื่นๆ เฉยๆนะครับ คราวนี้พิกัดของมันคืออะไรเขาถามว่าพิกัดของจุด A prime คือ ให้เราดูจุด A prime ครับตรงนี้ครับ การเขียนพิกัดคือ มันจะมีวงเล็บแบบนี้ แล้วก็ขั้นแบบนี้ ค่าข้างหน้าจะเป็นค่า x ค่าข้างหลังจะเป็นค่าของแกน y ดูว่าจุดนั้นมันตรงแกน x ที่อะไร ตรงแกน y ที่อะไรนะครับ อย่าง A prime เนี่ย ตรงแกน x ที่เลขอะไรครับ ปึ๊บ นี่ครับ -2 นะครับ เราก็มาเขียนวงเล็บ -2 ปึ๊บ แล้วมันตรงแกน y ที่เลขอะไรครับ จุด A prime นี่ตรงแกน y ที่เลข 8 แล้วข้างหลังเราก็เขียนเลข 8 แบบนี้ครับ จุด B ก็ทำเหมือนกันครับ จุด B ก็ดูว่า B มันตรงแกน x ที่เลขอะไร นี่เลข 1 ครับ เราก็เขียนวงเล็บ 1 คอมมา แล้วตรงแกน y ที่เลขอะไรครับเลข 2 นะ ตรงแกน y ที่เลข 2 เห็นไหมครับเราก็มาเขียน 2 วงเล็บปิด แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ นี่คือการหาพิกัดครับ แล้วก็การเลื่อนขนานครับ ทันไหม ถ้าไม่ทันรอกลับไปฟังใหม่อีกรอบนะฮะ ดูตัวอย่างที่ 2 ครับ อย่างรวดเร็วครับคราวนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมาเลยกำหนดสามเหลี่ยมอะไรเนี่ย PQR นะฮะ แบบนี้ดังรูป จงสร้างรูปสามเหลี่ยม P prime Q prime R prime ที่ได้จากการเลื่อนขนานไปทางซ้าย 6 หน่วย และลงล่าง 8 หน่วยนะครับ และหาพิกัดของจุดยอดหาพิกัดเหมือนเดิม เราก็ไปทำแต่ละจุดตามที่โจทย์บอกเฉยๆครับจุดของมันคืออยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงจุดตัดพอดีนะฮะ จุดยอดของรูปนะสมมุติครูทำจุด P ก่อนแล้วกันนะครับ เขาบอกให้เลื่อนอะไรนะ ไปทางซ้าย 6 หน่วยใช่ไหม แล้วก็ลงข้างล่าง 8 หน่วยนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ไปทางซ้าย 6 หน่วย เดี๋ยวครูทำเป็นจุดอันนี้ดีกว่า น่าจะมองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ทิศทางสีชมพูนะฮะ เริ่มต้นที่จุด เอาปากกาจิ้มไว้ที่จุด P ก่อนเลยเห็นไหมครับ เห็นสีชมพูของครูไหม จิ้มโทษที จิ้มไว้ที่จุด P จากนั้นนับไปทางซ้าย 6 ครับ 1 2 3 4 5 6 ลงข้างล่าง 8 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ครับ นี่ จุด P ของเราจุดใหม่ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม เดี๋ยวก็เขียนกำกับไว้ด้วยนะว่าเป็นอะไรนะ P prime นะฮะ เห็นไหม นับดีๆนะฮะ นับดีๆ เอาปากกาจิ้มที่จุด P แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่ 8 ตรงนี้พอดีนะเราก็ทำทุกจุดแบบนี้ครับทำทุกจุดแบบนี้เลย ต่อไปจุด Q ครับ ปากกาจิ้มที่จุด Q ไว้เป็นสีเขียวนะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8เลข 8 ของเราอยู่ตรง-3 ตรงนี้ครับ เราก็จุดไว้ครับ ปั๊บ แล้วก็เขียนว่าอะไร เรานับจุด Q มาใช่ไหม ก็เป็น Q prime แบบนี้ครับ ต่อไปเราก็ทำจุด R จุดสุดท้ายครับ ก็จิ้มที่จุด R ไว้ครับ นับทางซ้าย 6 ครับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8พอครบแล้วเราก็จิ้มครับปึ๊บทำจุดใส่ครับ แล้วก็เขียนไว้ครับ นี่คือจุด R prime จากนั้นให้ทำการลากเส้นดูครับว่ามัน เหมือนกันไหม ถ้ามันยังมีลักษณะเหมือนเดิม แสดงว่าเราทำถูกต้อง นะ แต่ถ้ามันไม่เหมือนเดิม แสดงว่ามันผิดนะครับ ให้เรานับใหม่ ฟืบนี่เป็นไงสองรูปยังเหมือนเดิมนะฮะ เห็นไหมแค่เลื่อนลงมาอยู่อีกทิศทางที่โจทย์กำหนดเฉยๆนะครับ มันจะต้องมีลักษณะเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราไปดูจุดครับ พิกัดของมันจุด P จุด P อยู่ตรงนี้ P prime จุดอยู่บนนี้เลยตรงแกน x ที่เลขอะไรลูก ตรงแกน x นี่แกน x คือแนวนอนนะจำให้ดีนะ แกน y คือแนวตั้งนะครับ ตรงแกน x ที่เลขอะไรนี่มันตรงอยู่นี่เลยครับ-2ครับ เราก็เขียนครับวงเล็บ-2ปึ๊บ แกน y ตรงเลขอะไร แกน y เอามองย้อนกลับมาทางนี้นี่ครับ ตรงจุดตัดตรงกลางตรงนี้คือ 0 0 นะครับ x เป็น 0 y ก็เป็น 0 นะครับ นั่นหมายความว่าตรงนี้ y เป็น 0 ครับ ต่อไปดูจุด Q ครับ จุด Q จุด Q คือจุดนี้ตรงแกน x ที่เลขอะไรครับ นี่มองให้ตรงแกน x คือเลข 1 ครับ ตรงแกน y ที่เลขอะไรครับ แกน y ฟืบนี่ลบ3ครับ เราก็เขียนครับปึ๊บ จุด r ครับ จุด r จุดสุดท้ายนี่ครับ ตรงแกน x ที่เลขอะไรครับปึ๊บลบ4ครับ เราก็เขียนลบ4คอมมาและตรงแกน y ที่เลขอะไรครับปึ๊บลบ5นะฮะ เราก็เขียนลบ5เสร็จแล้วครับอีก1ข้อ แค่นี้เลย ใครตามไม่ทันลองนะฮะ ใครตามไม่ทันลอง เปิดย้อนฟังดูอีกรอบหนึ่งค่อยๆดูการนับดีๆนะครับ ค่อยๆดูการนับดีๆนะอ้าวให้นักเรียนทำหน้า 63 นะครับ เหมือนกับตัวอย่างเลย คล้ายๆกับตัวอย่างเลยนะครับ นับไม่ถูกนะฮะ รูปมันจะต้องเป็นเหมือนเดิมแค่มันย้ายที่เฉยๆนะครับทำให้เสร็จนะครับทำให้เสร็จนะครับอ่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ